ปังไม่หยุด เกมรักทรยศ คว้ารางวัลอินเตอร์เนชั่นแนล ตอกย้ำคอนเทนต์คุณภาพฝีมือคนไทยให้เป็นที่ประจักษ์สู่สากล เมื่อละครเกมรักทรยศ The Betrayal ซึ่งสร้างสรรค์ผลงานโดยค่ายจูนาย JUVE 9 ออกอากาศทางช่อง 3 คว้ารางวัล Grand Winner 2024 สาขา Best Adaptation of an Existing Format Script จากเวที Asian Academy Creative Award ณ ประเทศสิงคโปร์ละครไทยที่คว้ารางวัลใหญ่และก้าวสู่ระดับอินเตอร์ โดยผู้บริหารค่ายคุณธิติสุทธิกุลพาณิชย์และก้าววิรดาคูหาวันผู้กำกับเดินทางไปรับรางวัลในครั้งนี้ ละครเกมรักทรยศเป็นละครแนวซีเนมาติกดราม่าสุดเข้มข้นเป็นการโคจรมาประกบคู่กันครั้งแรกของพระนางฝีมือเฉียบระดับตำนานอนันดาเอเวอริงแฮมและแอนทองประสมที่จะมาพิสูจน์ความจริงกับเรื่องราวเมื่อชีวิตคู่ต้องพังเพราะถูกสามีนอกใจผู้หญิงคนหนึ่งก็ทำได้มากกว่าใครจะคาดคิดร่วมด้วยนักแสดงสาวคนสวยที่พลิกคาแรคเตอร์มารับบทมือที่3ได้อย่างถึงอารมณ์แพทริเซียธัญชนกกูดทั้งนี้ยังได้ทัพนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่งที่มาร่วมเติมอรรถรสให้ละครเต็มอิ่มทุกอารมณ์ชนิดที่ไม่อาจพลาดได้ สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่แอป 3 เกมรักทรยศเป็นเรื่องราวของชีวิตคู่ที่สุขสงบและสมบูรณ์แบบในทุกด้านของหมอเจนเจนพิชชาแอนจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชื่อดังในโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดแห่งเกาะภูเก็ตและอาทิน อนันดาสามีรูปหล่อสุดฮอตเจ้าของโรงแรมที่กำลังขาดทุนมีอันสะดุด เมื่อเธอพบเส้นผมปริศนาบนผ้าพันคอของสามีที่เธอหยิบมาใช้โดยบังเอิญ จุดเริ่มต้นความสั่นคลอนของความเชื่อใจที่เธอมีให้ชีวิตคู่ก็เกิดขึ้นซึ่งก็ทำให้ลูกชายลูกสาววัยกำลังน่ารักสองคนอย่างพัดแม็กและพลอย มากิต้องได้รับผลกระทบของปัญหาที่กำลังจะตามมาเหล่านั้นไปด้วยเธอเริ่มระแวงและพยายามหาคำตอบที่สงสัยจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากเตยน้ำหนึ่งคนไข้ของเธอที่มาหาหมอเพื่อขอยาคลายเครียดหลังจากที่โดนทำร้ายร่างกายและจิตใจโดยแดนเพทายแฟนหนุ่มอยู่เสมอกระทั่งพบว่าความสงสัยได้กลายเป็นความจริง สามีของเธอนอกใจไปคบเคสคาริสาแพทริเซียสาวสวยลูกคนเดียวของนักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพลท่านบุญญาเจี๊ยบสกราชกับคุณหญิงมินตราต่ายเพ็ญพักอีกทั้งเพื่อนสนิทมากมายที่รายล้อมทั้งคู่อาทิหมอโรสต้นหอมหมออายุรเวชที่เป็นเพื่อนสนิทอาทินอนันดาตั้งแต่เด็กและเพื่อนข้างบ้านอย่างอันนาจอย ภรรยาของชัดชายเจ้าของธุรกิจบัญชีที่ดูแลการเงินให้โรงแรมของอาทินอนันดาต่างก็รู้เห็นเป็นใจไม่เว้นแม้แต่สร้อยสนนีรนุชแม่แท้ๆของอาทินอนันดา หมอเจน แอน ผิดหวังและเสียใจมากที่ทุกคนรู้และช่วยกันปกปิดเธอจึงต้องการเอาคืนคนทั้งคู่อย่างสาสม รวมถึงคนอื่นๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงครั้งนี้ ซึ่งมีตุลจี ดาราชื่อดังที่หลบมาพักผ่อนที่ภูเก็ต แล้วต่อมาก็กลายเป็นคนไข้ของเธอเอง คอยให้การช่วยเหลือเธอในเหตุการณ์ลำบากหลายต่อหลายครั้ง ท่ามกลางปัญหาใหญ่อื่นๆที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของลูกทั้งสองที่กำลังเติบโตอย่างสับสน และการเปลี่ยนแปลงในชีวิตทุกด้านครั้งยิ่งใหญ่ หลังการตัดสินใจเริ่มเกมเอาคืนครั้งนี้เกิดขึ้น